ดิว อริสราเข้ามาดูที่บ้านเรียกได้ว่าสำหรับนางร้ายคนสวยอย่างสาวดิว อริสรา ที่ต้องบอกเลยว่านับวันยิ่งสวยจนทำเอาแฟนๆหลายคนอิจฉา แต่ต้องบอกเลยว่าชีวิตจริงเธอนั้นไม่ได้ร้ายเหมือนในละครนะคะ ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมระบุข้อความว่า คิดยังไงกับคนที่ได้รับการช่วยเหลือ โดยให้ที่อยู่อาศัยเป็นบ้านพักให้อยู่สักพักในช่วงเดือนร้อน ตกแต่งปรับปรุงซื้อให้ทุกอย่างบ้านให้ใหม่ พอถึงวันหนึ่งเขาต้องย้ายออก อะไรที่อยู่ในบ้าน ก็ยกให้ไปเลยไม่ได้คิดอะไรเช่นทีวี แต่เขาถอดแอร์ในบ้านทั้งหมดไปด้วยเลย ทุกตัวเลยค่ะ ทิ้งไว้แค่ซากรูที่ไม่มีแอร์ คืออยากรู้จริงๆว่าที่รู้สึกคือนี่ผิดไหมหรือว่าเขาเข้าใจถูก แต่เราเข้าใจผิดคะว่าการที่ให้คือเอาอะไรไปก็ได้ อยากถามความคิดเห็นคนส่วนใหญ่คิดว่ายังไงคะ